สวัสดีครับ
ดีครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงเดินไปทำไมอ่าวันนี้มาโผล่ที่ไหนจตุจักร
จิจัก
ใช่ ตัวนี้ใครคนที่ด่าหนังที่มึงรัก Jurassic World ไง
เขาจะจำคลิปเราได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย กูว่านะเนี่ยเดี๋ยวมีเด็กเดินมาฆ่ากูแล้วด่าหนังที่เขาชอบอะ
อ๋อแทงเลยว่า อ่า
อันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินแล้ว
เออเพื่อการเสียเวลา come here come here
ใช่ ไปเลย ต้องตัดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สุดยอดมากๆ
เราอยู่ที่ ร้าน Beetlez แซดนะครับ
แปด
แซด
กูว่า กูไม่ได้ โอเค
Beetlez อะไร Beetlez อะไร Beetlez อะไร
แซด
แซดเหรอ
แซด แซดพอ อ่ะ
ชีสตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ใช่นะ
Beetlez
บีบีเทนแซด
อะไรครับ อ่าโอเค
อ่า วันนี้นะครับ นี่คือคนที่จะมาเป็นผู้เสียหายในการซื้อของในวันนี้
ซื้ออะไร
นี่ในตู้
ในที่ผมแนะนำด้วย
อะ
สำหรับผู้เลี้ยงด้วงไว้กี่ตัว
พี่อมแนะนำไม่ได้เพราะมันอยู่ในตู้พี่อมพี่อมขอเข้าใกล้กว่านี้
เอางี้
เอาไง
อธิบายตัวในภาพดีครับอธิบาย
สีส้ม สีเงา สีเขียว
นี่สีเขียวเหรอ
สีเขียว อันนี้อากล้องซูมมา
อันนี้สีอะไร
สีเหลืองดำ
กล้องกล้องดูดู อันนี้สีอะไร
เหลืองดำ สีเขียว
นี่สีอะไร
เหลืองดำ
อันนี้สีอะไร
เหลืองดำ
อันนี้นะสีอะไร
สี สีอะไร
สีทนได้
อดนิยมของไทย
เออ
นี่สีอะไร นี่สีอะไร
นี่สีอะไรนี่สีอะไร
ตากล้องพูดดิตากล้องพูดสีอะไร
อ่าสีเขียว
อ๋อ สีเขียวนะ โอเค นี่สีอะไร นี่สีอะไร
อ่า สี
สีเจนผิงขอบคุณครับ
อันนี้กูถามเป็นความรู้หน่อยครับทำไมเราถึงต้องใส่ด้วงนี้ในตู้เย็นทำไมเราถึงใส่
ด้วงมาชอบที่เย็นน่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ ถ้ายิ่งเย็นมันจะยิ่งอายุยืนนะนะ
แล้วมันจะยืนได้มากแค่ไหน
ความสูงใช่ไหมประมาณสองเซนแล้วกัน ยืนสูงก็เท่านั้นแหละ
กูไม่ได้ถามว่าด้วงมันยืนได้เท่าไหร่กูอยากรู้ว่ามันอยู่ได้เท่าไหร่
โอ้ย
ตลกเหรอตลกเหรอ
ฮาอยู่นะเมื่อกี้
กูเกลียด
นี่นี่นี่ อันนี้ประหยัดไฟนะ ประหยัดไฟ
ทำไมได้สองดาวครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แค่ว่าถ้ามีตานี้มันจะประหยัดไฟ
เพราะมันไม่เพราะมันอร่อยระดับสองดาว
อ๋อมิชลิน
นี่คือราคารสชาตินะ
มิชลินสตาร์ใช่ไหม
มิชลินสตาร์ถึงสองดาวเลยนะ
โอ้โห คลิปนี้คนดูนี่ได้อะไรเนี่ย
เอาเอาความรู้สิ
อะด้วงชอบอยู่ที่เย็น ด้วงเลยอยู่ในตู้เย็น
คือด้วงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตู้เย็นนะ
ใช่ปึ๊บ
ไม่ไม่จำเป็นต้องมีใครช่วยนะ
ใช่คือมันเปิดประตูได้
ถ้ามันโดนจับไปโดนจับไอ้นี่แช่แข็งร้อยปีอ่ะ
ไม่เปิดยังไง
For out เหรอเฮีย for out สี่อะ
อ่าดูดูมัน แล้วแล้วเราสามารถเลี้ยงด้วงในตู้เย็นทั้งชีวิตได้ไหม
มันก็ต้องอยู่อาจอยู่ในตู้เย็นทั้งชีวิตมันจะดีกว่าก็ได้เพราะมันเย็นกว่า
จริงอะเนี่ย
ใช่คนเพาะด้วงส่วนใหญ่เขาก็จะมีตู้กันแล้วก็จับยัดเข้าไป
ถ้ากูซื้อด้วงวันเนี้ยแล้วกูเอาด้วงไปเลี้ยงในตู้เย็น
เอออย่าเย็นเกินเพราะถ้าเย็นเกินมันก็จะกลายเป็นด้วงน้ำแข็ง
แล้วมันจะเป็นแมมมอสอะไรเงี้ยมีงา
ใช่แล้วก็คนในอีกสองพันปีข้างหน้าจะมาเจอด้วงแกแล้วเอาไปวิจัย
โอ้โหหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อมาหลวงพ่อมา ฟังให้ดีอาตมาจะกล่าวโอวาทแล้ว เมื่อยามค่ำคืนอาตมาได้มีนิมิตของสัตว์ตัวใหญ่แห่งกาลเก่า ที่ไม่ใช่พญานาค มานอนตายเป็นซากกระดูกอยู่แถวนี้
นี่เห็นเห็นเห็นอุณหภูมิไหมเห็นอุณหภูมิไหมยี่สิบองศานะ
รู้สึก
มันมันให้ด้วงมันอายุยืนขึ้น
อันนี้พูดจริง
แล้วถ้าติดลบอ่ะ
ใช่พูดจริง ฮะ
ถ้าติดลบอ่ะ
มึงก็ไปอยู่กับแมมมอสที่ขั้วโลกเหนือไป
ไม่มีประโยชน์เลย
อันนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวผู้แต่จิ๋วๆหน่อย
อ๋อ
นี่
อันนี้ไม่ถึงพัน
เห็นไหมสีเขียวมันคือสีเขียว
อ๋อ มันสีเขียวจริงเหรอเนี่ย
เงาด้วย
อ่า
อ๋อครับ
เปิดไฟไหม
อ่า
เอา
อ๋อ
นี่นะ
อันนี้คือแบบ basic เลยเหรอแบบเลี้ยงก็มีเท่านี้เลยนะ
ใช่แล้วมันต้องมีอาหารมันด้วยคือเยลลี่
อ๋อ
แต่นี่เขาไว้ในตู้ก่อน
พี่ครับแล้วมีตัวอื่นน่าสนใจไหมครับ
ถ้าเป็นจุเหรอคะ เอาอันนี้ดูดูโชว์เพื่อน
งบประมาณเท่าไหร่
จริงๆก็ ยังอยากจะให้หลักร้อยอยู่อะ
ดูเล่นๆก่อน อันนี้ดู
อันนี้ดุกว่าเหรอครับ
นี่อันนี้ไง ปันเลื่อย
อืม อืม
น้องมีความน่ารัก
เคยโดนหนีบด้วยนะเจ็บอยู่
เจ็บเลยเหรอ
ค่อน บุกมันจะมันไม่เลือดออกหรอกแต่มันจะแบบแอะตกใจ
อ๋อ ไม่เคยมี texture ทับจับแมลงแล้วรู้สึกอย่างนี้มาก่อนอะแบบตอนแมงมุมแม่งไม่ให้กูจับมันจับแล้วมันสะบัดตูดใส่
มือมือสั่น
อันเนี้ยต้องมีทักษะหน่อยเช่นถ้าเราเอามือเข้าขวามันแล้วเราช้าก็จะโดนมันงับ
อย่างเงี้ยนะ
เออแนะนำอย่าโดนหนีบดีกว่า
เพราะว่าอะไรครับ อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติเราอยากเลี้ยงด้วงตัวหนึ่งเราต้องมีอะไรบ้างครับพี่
อ่าก็จะมีกล่องนะคะแล้วก็มีปูพื้นแล้วก็มีอาหารเนาะอาหารอาจจะเป็นแบบผลไม้ออร์แกนิกกล้วยมะม่วงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะที่แบบปลอดสารเคมีหรือไม่ก็เยลลี่สำหรับน้องก็จะง่ายและสะดวกกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปีโป้อะครับ
ก็เหรออาจจะนานๆทีก็ได้แต่อาจจะสลับเป็นอาหารอื่นให้อะไรเงี้ยเขาจะได้มีสารอาหารนู่นนี่นั่นเพิ่มเติม ประมาณนั้น
แล้วตัวปีโป้กับไอตัวเยลลี่อันนี้มันต่างกันมากไหมครับ
เอออันนี้มันก็จะมีสารอาหารให้กับด้วงปีโป้อาจจะแบบมีสารอาหารประมาณนึงอันนี้ก็มีมีโปรตีนมีวิตามินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หยิบขึ้นมาดูได้ไหม
ใช่ ชิ้นนี้
อ๋อ
เขาก็จะทานนิดๆหน่อยๆอิ่มแล้วเขาก็หยุดทาน
อ๋อก็คือเลี้ยงด้วงมันก็อุปกรณ์จะไม่ยาก
ไม่ยากใช่ค่ะแล้วก็พรมน้ำให้น้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงต้องพรมน้ำทุกวันเหรอครับ
เขาชอบเอ่อความชื้นนิดนึงแต่ว่า อาหารนะคะจะมีน้ำเขาก็จะได้น้ำจากอาหาร
อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้ว
อันนี้เป็นนกขี่มาลองถามดูก่อนสิ
เออก่อน
วางหมดแล้วหมดเลย
มีรูปอะไรพวกนี้บ้างไหมครับอย่าง
ลองลอง search
อ๋อมีตัวไหนที่แบบนิยมในไทยบ้างไหมครับ
ถ้านิยมในไทยพี่ว่าน่าจะเฮอร์คิวลิสกับคาบูโตะอะค่ะ
อ๋อ
จะแบบ popular สุดส่วนส่วนกวางกวางไทยบ้านเราที่แบบภาคเหนือมีเยอะๆอันนั้นก็
ใช่
popular
แต่คนที่เคยเลี้ยงมาทั้งคาบูโตะทั้งทั้งเฮอร์คิวลิสทั้งกวางไทยบอกเลยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก
เจ๋งเลยเหรอ
เป็นอะไร มันสุดเท่ไอ้เฮอร์คิวลิสนี่คือ
ที่หนึ่ง
ใช่
ที่โนบิตะเลี้ยงอะนะ
ไม่ได้ดูตอนนั้นนะเสียใจ
โอ้จบแล้วไม่มันเลย
นะ ไหนไหนคุณลองเลือกซิคนนี้คุณจะมาตัดด้วงให้เหรอไหนดูซิมีตัวไหนที่คุณ
คือเอาจริงอ่ะตอนแรกคือตอนแรกอยากได้ด้วงแบบสีสันแบบ fabulous แต่ว่าแบบพอมาดูจริงๆอ่ะกูรู้สึกว่าด้วงอ่ะเหมาะกับสีดำแล้วมันแบบด้วงแบบเนี้ย
เอาแบบ tactical tactical
เออมันต้อง tactical แบบ perfect อ่ะมันดูแบบมันดูแบบรูปร่างมัน perfect มากเลยอะ
อ๋อ มี
สัดส่วนมันครบกว่า
มีตัวไหนอีกไหมฮะที่แบบ
ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนอนและนอกนั้นจะเป็นแบบตัวพันธุ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็เป็นตัวเมีย
แนะนำ อ๋อ อ๋อ อันนี้อะไรอะครับอ๋ออันนี้คุณคุณ
อันนี้เขาเพิ่งออกจากดักแด้ค่ะเขายัง sleep อยู่
อ๋อมีมี sleep ด้วยเหรอครับด้วง
ใช่ใช่เขาเรียกว่าระยะพักตัวเหมือนเพิ่งออกจากปูป้าค่ะเขาก็จะนอน
อ๋อ
นิ่งๆต้องการแบบความแบบว่าพักตัว
แล้วเลี้ยงด้วงเลี้ยงจริงๆเราต้องเลี้ยงในตู้เย็นหรืออากาศแบบนี้ไหมครับหรือไม่ไม่จำเป็น
เออ จริงๆอะค่ะถ้าเลี้ยงเย็นน้องจะอายุยืนเราก็เลยอยากให้น้องอายุยืนเลยเก็บไว้ในที่ที่แบบเออห้องแอร์หรือที่ที่เย็นๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสเลี้ยงที่บ้านปกติเปิดแอร์บ้างปิดแอร์บ้างก็ได้แต่ว่าแค่จะไม่ยืนเท่า
อ๋อ ถ้า
จากประสบการณ์
ถ้าผมเป็นคนอยู่บ้านเป็นหลักแล้วก็เปิดแอร์ยี่สิบเอ็ดองศาทุกวันนี้
สบายเลยค่ะอยู่ในห้องนั้นได้เลย
อ๋อ ดีครับ
แล้วก็พรมน้ำให้น้องทุกวัน
ได้
แต่ด้วง concern เรื่องนึงก็คือระวังหงายท้องเวลาหงายท้องแล้วน้องเขาจะ ต้องพลิกตัวกลับแล้วถ้าพลิกไม่ได้เขาจะหมดพลังงานอาจจะแบบเหนื่อยได้
อ๋อครับ
อ่า
แล้วสามตัวนี้มันต่างกันไหมครับ
อันนี้เป็นพาราวันค่ะแล้วก็มีอันนี้มันก็จะเป็นด้วงคีมดอคัสอันนี้ก็อีกชื่อหนึ่งค่ะดอคัสไททานัสคนละคนละชนิดเลยดูความต่างเคี้ยว
อ๋ออันนี้
ขอคอมเมนต์
คอมเมนต์มา
พลวันดูสุด
ดูจูฉลาด
ผมเคยโดนหนีบแล้ว
ฉลาดอ่ะ ฉลาดคือยังไงอ่ะด้วงฉลาด
เหมือนแบบเรากำลังจะแตะเขาฝั่งนี้เขาก็จะรีบหันมาอะไรเงี้ยจะด่วนเขาอะ
คือ เขาจะ เขาจะรู้ก่อนอะ
ด้วง movement เหรอ
ใช่แบบอ่ะสมมติแกแตะขวาปุ๊บแกจะแตะซ้ายมันก็จะอ้าวมันจะแตะแล้วมันก็จะหันมารอก่อนแล้วก็จะหนีบนิ้ว
มีมีให้ดูไหมครับพลวัน
ไม่มีเลยค่ะ popular
อ๋อ
นี่หน้าตาคล้ายๆตัวนี้แหละแต่ว่ายาวกว่าฟันยาวกว่า
ขายดี ใช่ใช่ค่ะ
แล้วไททานัสใหญ่แค่ไหน
เอ่อ ประมาณเพราะที่ผมเคยเลี้ยงประมาณแปดสิบมิลก็ใหญ่กว่านี้หน่อย
โห
ใช่แต่ว่าเห็นไหมฟันมันไม่เหมือนกันอันนี้หนากว่าอันนี้ยาว
แล้วด้วงมันจะโตไปตลอดจนกว่ามันจะตายไหมหรือว่าไม่
ไม่ไม่ไม่ออกจากออกจากดักแด้มาก็ตัวเท่านั้นเลย
ก็คือนี่คือไซส์ปัจจุบันของมันแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว วิธีให้ด้วงโตก็คือเลี้ยงให้ดีตั้งแต่เป็นหนอน อันนี้เท่าไหร่อ่ะสามพัน
มันคือตัวอะไรเหรอ
น่าจะเป็นตัว
นอก
ไม่รู้แฮะโนคัสไททานัสนั่นไง
พันธุ์เดียวกันกับเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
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 ตอนนี้หมดหลายอย่างเลยเหลือแต่ตัวหนอนเรียบ
ดูตัวอื่นก่อนก็ได้
มี มีตัวอื่นอีกไหมครับถ้าเป็นพันธุ์นี้ก็ได้แบบอาจจะไซส์ต่างกันเผื่อเพื่อนเขาแบบสนใจว่าแบบ
อ่า
เขาจะเลือกตัวให้ถูกโฉลก
ตัวนี้
มี
มันประมาณสามพัน ถ้าอันนี้มันพันห้าค่ะ อันนี้มันเจ็ดร้อย
อ๋อ
นี่ก็จะใหญ่
เนี่ยอันนี้ก็จะบิ๊กบึ้มเลย
โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่ครับ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเบนโซ
ก็จะดุกว่าตัวเมื่อกี้
ดุยิ่งใหญ่ยิ่งดุด้วยครับ
ใช่
แล้วปกติเขา เขาอยู่ก็คือเขาจะอยู่แบบนิ่งๆแบบปกติเลยนะครับ
ใช่ ถ้าไม่ได้มีอะไรไปเหมือนแบบ เอ่อนู่นนี่นั่นเขาอะค่ะแบบจะจะหนีบกันอย่างเงี้ยเขาจะมีอีกตัวหนึ่งจะหนีบเขาก็ไม่ได้จะหนีบเรา
อ๋อ มีประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่
ตอน
เพราะว่าฤดูด้วงกว่างหมดเลย
นั้น อ๋อฤดูด้วง
ด้วงกว่างจะประมาณกันยา
นี่ด้วงมีฤดูเป็นของตัวเองไหม
มีมีค่ะช่วยช่วงหน้าฝน
หน้าฝนอ๋อ
น้องโดดหน่อย
โอมเขาบอกว่ามีประมาณนี้แหละ
เนาะ
ใช่
ช่วงนี้เขาบอกว่าฤดูมันหมดแล้ว
หมดฤดูแล้ว
แล้วพวกตรงตรงนี้
ตัวเมียหรือเปล่า
ครีมคล้ายๆกันนะ
อ๋อเออเมื่อกี้เห็นอ่านแวบๆว่ามีอะไรเอ่ยนะเมทาลิเฟอร์น่าจะเป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
อ๋อ
หมดแล้ว
ทำไมชื่อมันอ่ะไม่ท้อง
เนี่ยตัดสินใจได้ยังเมื่อกี้สองตัวมีฟันเลื่อยกับสายลุง
ดูก่อนก็ได้ค่ะไม่รีบวันไหนอยากได้แวะมาก็ได้นะ
อ๋อได้
วันนี้เอามาโชว์โชว์ก่อนได้
อ๋อ
เพื่อน
อยากอยากดูแบบอยากดูอุปกรณ์การเลี้ยงครับ
อ่าได้ไปอุปกรณ์
ได้เลย
อยากอยากรู้แบบเราสามารถ option optional ได้มากแค่ไหน
ด้านด้านใน พวก accessory อุปกรณ์ มีกล่อง
อ๋อ
มีอาหารแล้วด้านหลังก็เป็นปูพื้น
อ๋อ
อ่า
ช่วยแนะนำปูพื้นให้หน่อยได้ไหมว่าแต่ละแบบต่างกันไง
อันนี้ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้สองอันนี้ก็คือช่วยเรื่องกลิ่นเวลาปูพื้นแล้วอ่ะเอ่อซับของเสียของน้องด้วงอะค่ะอันนี้ก็จะดี
อ๋อ แล้วต้องเปลี่ยนบ่อยไหมครับดู
ประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือเมื่อสกปรกแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งยังไม่สกปรกแล้วก็ขยับเป็นเจ็ดแปดวันเก้าวันสิบวันก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า
อาทิตย์ละ อ๋อ
พรมน้ำให้น้องทุกวันจะดีกว่าใช่
พรมน้ำให้ทุกวัน แล้วพวกกล่องนะครับพี่แนะนำกล่องแบบไหนล่ะครับ
อันนี้มันเป็นกล่องของต่างประเทศแล้วก็อันนี้เป็นกล่องธรรมดา
อ๋อ
อันนี้กล่อง อาหารอย่างที่พี่บอกว่ามี
อะอาหาร อ๋อ
ของผลไม้ก็ได้หรือจะเป็นของด้วงก็ได้หรือจะเป็น
อ่ะ แต่ต้องเป็นแบบอ่าพวกที่มีน้ำตาลใน ตัวใช่ไหมครับ
ยังไงก็ได้ค่ะให้ให้ด้วง
อ๋อยังไงก็ได้
กล้วยมะม่วงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
อืม
ผลไม้ออร์แกนิกได้หมดเลย
ดีครับ แล้วไอตัวนี่คืออะไรครับ
แท่นวางเยลลี่แท่นวางเหมือนเป็นจานอาหารนะคะวางอาหาร
อ๋อแล้ว
ให้มันกินได้
จำเป็นไหมฮะเอาจริง
ไม่จำเป็นค่ะก็บางทีเปิดฝาแล้ววางแบบตรงมุมมุมกล่องก็ได้นะคะ
เอาไม่จำเป็นนะครับ อ๋อ แล้วแบบนี้มันมีแล้วช่วยอะไรเหรอครับแบบมี
ช่วยให้ด้วงเกาะเวลาทานอาหารเราเกาะไม้แล้วก็ก้มลงไปทานอาหาร
อ๋อผมเห็นบางคนเขาใส่คอนอะไรพวกนี้ด้วยผมเลยอันนั้นคือแค่ช่วยเพิ่ม
ช่วยประคองอาหารไว้อ่าหรือให้ด้วงเกาะเล่น
ประคองเฉยๆอ๋อ เห็นมันสวยดี
ตั๊กแตนตำข้าวก็จะกินแมลงครับ
อ๋อ แล้วเราต้องหาแมลงที่เล็กกว่าเขาอีกครับ
ครับตัวเท่ากันก็ได้นะครับมัน
อ๋อ
สามารถกินได้
แล้วปกติพี่ให้เป็นอะไรครับ
เป็นแมลงหวี่กับแมงสาบดูเบีย แล้วก็ red run
อ๋อก็แต่ต้องเป็นไซส์เด็กเลยครับ
ก็ จริงๆอย่างไซส์เนี้ยครับ เพิ่งฟักมาหนึ่งสัปดาห์ก็ให้กิน fruit fly กับพวกแมลงหวี่
อ๋อ
แต่ว่าของเราเนี่ยมันจะเป็นแมลงหวี่ที่มันกระโดด มันจะไม่ได้เป็นแบบ
แมลงหวี่บิน
แมลงหวี่ที่มัน ใช่
โหแล้วมันเพาะได้เหรอแมลงหวี่
พอได้ครับมีเทคนิคในการเพาะ
อ๋อ
แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ลูกค้ารับไปแล้ว ไม่สามารถเลี้ยงเย็นได้ครับเพราะว่าแมลงหวี่ต้องเลี้ยงเย็นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะแนะนำเป็น Red Runner
อ๋อเลดรันก็ให้ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นไซส์นี้
อ๋อเป็นไซส์เด็ก
สำหรับ ที่เพิ่งออกมา มันก็กินได้
ไม่ ไม่เคยใช้ red run ไซส์นี้เลย
ครับแต่บางคนเขากลัวครับเป็นแมลงหวี่
แมลงหวี่จะ safe กว่า
ครับ กลัวคือกลัวหน้าตาของมัน ก็จะเลือกเป็นแมลงหวี่ก็แล้วแต่
แล้วแต่ละสายพันธุ์ต่างกันไหมมากน้อย
อ่าเห็นชัดๆก็จะมีเป็นกล้วยไม้
กล้วยไม้
ก็จะเป็นสีชมพูสีเขียว แล้วก็จะเป็นใบไม้แห้ง อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลคล้ายๆใบไม้แห้งครับ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นโล่ก็เป็นสีเขียวแล้วก็มีโล่ที่คอ
มีโล่ที่คออะ
ครับ
แล้ว อ๋อ
ใน อี พี ก็ได้นะครับ
พี่ช่วยอธิบายอุปกรณ์การเลี้ยงอะไรพวกนี้ให้ผมหน่อยไอ้แบบพวกนี้มีไว้ทำไมอะครับอย่างไอ้ตะแกรงอะไรพวกเนี้ย
อ่า ครับอันนี้ก็ให้เขา เกาะห้อยหัวลอกคราบ
อ๋อ
คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีตะแกรงใช่ไหมครับพอดีกล่องตรงเนี้ย ตรงกลางมันมีแต่อะคริลิกมันบางทีมันอาจจะเกาะไม่ได้
อ่า
ก็เลยต้องใส่ตะแกรงเข้าไป
แล้วไอ้ตัวฐานด้านล่างนี่คือเราต้องเปลี่ยนสัปดาห์ละครั้งอะไรเนี่ยครับหรือว่าไง
ปูพื้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับปูพื้น
เดือนละหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราเราเราดูมันสกปรกเราก็เปลี่ยน
อ๋อ แล้วแต่ สกปรกอ่า
แต่
มี
หลักๆเอาแค่ว่า
อ๋อ
มันมีไว้ซับความชื้นไม่ให้มันระเหยเร็ว
อ๋อต้องพรมน้ำทุกวันไหมครับหรือว่าไง
พรมน้ำทุกวันถ้ากล่องแบบนี้พรมน้ำทุกวัน ถ้าเป็นกล่องแมลงโดยเฉพาะ ก็สามวันครั้ง
อ๋อ
แล้วแต่กล่องด้วยครับ
โอเคมีอะไรต้องระวังไหมครับตั๊กแตนกับการเลี้ยง
อ่าอุณหภูมิที่ร้อนเกินสามสามแล้วก็อย่าไปให้สดิ้งครับมันจะท้องเสีย
สดิ้งท้องเสียด้วยเหรอ
ใช่ครับ มันบางทีเขาเลี้ยงมาอาจจะแบบ
ไม่สะอาด
ให้ใช่มันไม่สะอาดอาจจะมีแบบพวกพยาธิเข็มหมุดติดมาอย่างเงี้ยก็ท้อง
แล้วเรดรันไม่มีปัญหาเป็นเรดรัน
เลี้ยงรันไม่มีปัญหา เลี้ยงรันกับแมลงหวี่ไม่มีปัญหา
แล้วตัวไอโซพอด
ถ้าเรา กังวลแล้วก็กัดโหลดก่อน
อ๋อกันโหลด
ครับ
ได้
ก็ไอโซพอดก็จะกินอาหารปลาครับ
อาหารปลาแบบอาหารปลาทั่วไปนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ใส่ใบไม้แห้งใส่มอสไปให้มันชื้นๆ ข้างล่างจะปูด้วยหิน หรือหินปะการังก็ได้
อ๋อ
ครับหรือหินภูเขาไฟก็ได้
แล้วแต่เห็นเพื่อนผมบอกว่ามันแต่ละสายพันธุ์ชื้นไม่เท่ากันอีกเหรอครับ
อ่าอันนั้นตอบยากเพราะว่า มัน บางที มันเราพรมน้ำเข้าไปครับ
ครับ
มันก็ชื้นแล้ว
อ๋อก็คือมันอาจจะไม่ได้แบบฟิกขนาดนั้น
ใช่มันค่อนข้างที่จะ คุยได้เป๊ะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันมันไม่ชัดเจน
อ๋อไม่ชัดเจน
มันมันไม่ชัดเจนว่าชื้น เท่านี้ หรือแห้งเท่านี้แล้วมันจะโอเค เพราะว่ายังไงมันต้องกินน้ำอยู่แล้วเราก็ต้องพรมน้ำให้มาทีละครั้ง
ผมนั้น
แต่ทีนี้ เราอยากจะเลี้ยงเราก็แยกเป็นโซนชื้นกับโซนแห้ง เพื่อความปลอดภัย
อ๋อก็คือให้เขาเลือกได้เองเลย
ใช่
อ๋อ แล้วพวกนี้นี่เลี้ยงมีระวังเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ถ้า isopod ถ้าเป็นสาย C ก็ระวังเรื่องอุณหภูมิสูงครับ เกินสามสามไม่ดี
อืม
ก็เฉลี่ยประมาณยี่แปดสามสิบอย่างเงี้ยโอเคครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับอุปกรณ์เลี้ยงก็มีเท่านี้เลยกล่องแล้วก็ดินแล้วก็ใบไม้แห้งกับอาหาร
ครับแล้วก็ ใช่แล้วก็ถ่านเอาไว้แบบดูดสารพิษ
ดูทานเลย
สำหรับใช่แล้วบางคนเขา ใส่ springtail เข้าไปครับ
อ๋อสปริงเทลก็ยังใส่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่บางทีรามันขึ้นนะครับ เป็นตัวแบบ
อ๋อ
ไปช่วยกินเชื้อรา
นี่ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ โอเคทุกคนเราได้ความรู้กันไปแล้ว เออนะโอ้ตอนนี้พี่โอมเข้าสู่ช่วงพี่โอมแล้วครับ
อ่ะพี่โอมไม่มีความรู้อะไรจะให้ครับ เพราะว่า น่าจะทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้ว
ทุกคนสมองโตแล้วเราต้องคลายสมองกันแล้ว
อันตอนนี้ ใช่ตอนนี้ถึงจุดแห่งการเลือกแล้วแกอยากได้อะไร
<gasps> ฉันชอบด้วงมากกว่า ฉันรู้สึกว่าแบบเรียกไงดีด้วงมัน
คำตอบของวินนะครับก็คือ
<laughs> ไม่บอก หายไป
ฉันสิ่งรอ ฉันติดยา เสพยาบ้าเป็นอันธพาลฉันขี้คุก ฉันติดร่างเธอรับได้ไหม ที่ฉันขี้เมา ชอบมีเรื่องก็เพราะฉันเป็นลูกผู้ชาย แต่หนึ่งชีวิตยอมได้ ก็แค่เธอ